สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่ราศี มังกรนะคะราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันย์นะคะช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาว ราศีมังกรพฤษภกันย์ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วก็ใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะอ่ะเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ไปดูสิ รูปแบบความสัมพันธ์นะ ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ชาวธาตุดิน มีไพ่7เหรียญ มี7เหรียญมีไพ่10ดาบ มีไพ่เดอะมูนด้วยนะ แล้วก็มีไพ่คิงถือถ้วย พี่ว่ามันเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ในที่นี้คือ มันน่าจะมีประเด็นปัญหากันแล้วก็ เลือกที่จะนิ่งๆเงียบๆแต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานี่ปัญหาสะสมเยอะอยู่นะคะจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาแล้วก็เลือกที่จะ ไม่ได้สนอกสนใจแต่ถามว่ามีความรักให้กันและกันไหมคิงถือถ้วยขึ้นมาแบบนั้นพี่ว่ามี นะคะเพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เรียกว่าต่างคนต่างไม่กล้าก้าวข้าม เรื่องที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันดูจากไพ่10ดาบที่ขึ้นมาตรงนี้แล้วพี่ก็แอบมีความรู้สึกเหมือนกันว่าปัญหาระหว่างคุณกับเขาบางครั้งมันก็อาจจะยากเกินจะสะสาง จนทำให้มีความรู้สึกว่าบางทีมันจบไปดีกว่ามันนิ่งไปดีกว่า แต่ว่าไม่ใช่ลักษณะของความสัมพันธ์ที่ดีแน่ๆจากที่เห็นนะคะพอขึ้นมาทั้งเดอะมูนทั้ง10ดาบอย่างนี้เราก็คง เพิกเฉยต่อเขาไม่ได้นะคะนั่นแปลว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ ที่ ไม่มีรอยร้าวซึ่งกันและกัน นะอ่ะไปดูซิอันหนำซ้ำตอนนี้ก็ต่างโฟกัสกับชีวิตตัวเองแล้วก็ มีความรู้สึกคิดถึงอยู่นะถ้าถามว่ารักคนไหนก็อาจจะเป็นรักคนนี้แต่ว่าก็ไม่เห็นการแก้ปัญหานะคะอ่ะ ความรู้สึกของคุณค่ะคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะชาวธาตุดิน เนี่ยไนท์ถือถ้วย คุณก็มีความรักให้เขาไม่ใช่คุณไม่มี มีในถ้วยแต่ก็ยังเป็น10ดาบออกมาใหม่อยู่ดีอ่ะ ก็เพราะรักไงพี่หนูถึงเจ็บอยู่ขนาดนี้ แล้วก็มี1เหรียญนะคะ8ถ้วยนะคะ 5ถ้วยด้วยเห็นปะ แล้วก็ไพ่6ไม้ ได้ไหม อ่ะโอเค ได้ ขอให้เขาค่ะ แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ชาวธาตุดิน คนคนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ แฮงแมน เด็กถือเหรียญ 1ถ้วย มีไพ่8เหรียญแล้วมี9ดาบออกมาให้ เอ้ย8เหรียญ8ดาบ5เหรียญคุณมี5ถ้วยเขามี5เหรียญ เห็นปะหน้าไพ่ของคนที่รักกัน ไพ่แถวบนนะคะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะจากที่เห็นค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมานะคะบนหน้าไพ่ ไม่ใช่คุณไม่รัก ยืนยันว่าคุณก็รักเขานั่นแหละนะคะไม่งั้นคงไม่ขึ้นทั้งไนท์ถือถ้วย แล้วก็10ดาบ คุณเจ็บหนักกับคนคนนี้นะคะอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะทำอะไรใหม่ๆในชีวิต มันยาก เพราะจริงๆคุณและเขา plan ในการเริ่มต้นชีวิตด้วยกันและกันไปแล้วนะจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ซึ่งที่เห็นนะมันเป็นไพ่ของคนที่ตั้งใจวางแผน ความสัมพันธ์แล้วในอนาคตมีการ commitment กัน มีอะไรหลายๆอย่างที่ลงทุนลงแรงด้วยกันไปเยอะ นะคะ ซึ่งตัวคุณเองอ่ะมีความรู้สึกว่ามันไปไม่ถึงจุดนั้นน่ะ มันต้องจำใจถอยออกมาด้วย ปัญหาบางอย่าง นะแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่มากพอที่ทำให้คุณเสียความรู้สึก นะ คำนวณเลยอะว่าถ้าจะเลือกไปต่อมันจะคุ้มไหมนะคะเพราะคุณอยู่กับความสัมพันธ์นี้มานานนะคะคุณอยู่กับความสัมพันธ์นี้มานาน คุณตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์จริงๆ หน้าไพ่เขาเป็นไง เขาก็ยังไม่ไปไหน ความสัมพันธ์นี้เขายังไม่ไปไหนนะฮะเขาสัมผัสได้เลยว่าความรักที่คุณทุ่มเทลงไปให้เขาอ่ะ เขาสัมผัสได้เลยนะ บางครั้งคนคนนี้ เขาไม่รู้หรอกนะว่าจริงๆอ่ะ คุณมีความรักมากี่ครั้ง แต่ความรักที่คุณมอบให้เขาประหนึ่งเป็นรักแรกพบเลย เขาสัมผัสได้ คุณให้เขาเต็มๆนะฮะ คุณให้เขา ทั้งใจ คุณตั้งใจที่ทำความรักความสัมพันธ์นี้ให้ดี บางทีเขาอาจจะมาคิดได้นะคะในวันที่คุณหายไปแล้วนะคะเพิ่งจะมาคิดได้ในวันที่คุณหายไปแล้วก็ได้ เพิ่งจะมาเห็นว่าความรักความสัมพันธ์นี้ก็ควรได้รับการประคับประคองเช่นกัน การมั่นใจว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์มาตลอด มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะอยู่ตลอด คือมั่นใจว่าจะอยู่ไง เหมือนคนที่มั่นใจว่า คนคนนี้จะไม่ไปไหนจากเรา แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นเขาจะไม่ไปไหนได้จริงๆอ่ะ นึกออกว่า มันความมั่นใจส่วนตัว แต่มันไม่ใช่ความเป็นจริง พอจังหวะที่คุณหายไป พี่ว่าเขาก็เครียดไม่ได้ต่างจากคุณ ในขณะที่เขามี8ดาบ หาทางออกหลายๆอย่างในปัญหานี้ไม่ได้ ตัวคุณเป็น10ดาบ นะฮะ ตัวคุณก็เลือกที่จะ ตัดใจถอยออกมา ด้วยปัญหาบางอย่าง อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของความไม่ชัดเจนของเขา อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการที่เหมือนมีคุณอยู่แล้ว แล้วตัวเขาก็ยังแอบล่องลอย อย่างนั้นด้วยนะคะสำหรับไนท์ถือถ้วย อ่ะ ไปดูซิชาวธาตุดิน เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคะ คนคนนี้ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคะ ขอไพ่หน่อย The Lovers ชัดเจน The Lovers ขึ้นนะคะ แล้วก็มีไพ่ The World ช่วงระยะเวลาดีๆที่เรามีกันนั่นแหละ The Lovers The World อะ เนี่ย ควีนถ้วย ตอนที่คุณน่ารักน่ารัก ตอนที่คุณอยู่ในโหมดของความรักความสัมพันธ์ ตอนที่มีคุณ ตอนที่ได้มีโอกาส ไปไหนมาไหนด้วยกัน ช่วงระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะ มันลำบากใจนะ มันลำบากใจ เนี่ย มันลำบากใจอยู่ระหว่างการที่พี่มีความรู้สึกว่าคนคนนี้ถ้าจะต้องเลือกที่จะมารักกับคุณ เขาจะต้องยอมสละอะไรบางอย่างที่เขามีอยู่ในเวลานี้ มันเป็นสิ่งที่มาก่อนมาหลังซึ่งกันและกัน แต่เขาไม่สามารถคว้าไว้ได้ทั้งสองอย่าง บางทีเป็น third party แต่บางที เป็นสิ่งที่เขาทำอยู่ในเวลานี้ เช่นบางทีในเวลานี้เขาอาจจะ อยู่ห่างกับคุณ เพราะว่าเขาไปทำงานไกล หรือว่าที่เขาต้องแยกต้องพอสความสัมพันธ์ระหว่างคุณ เพราะคุณทำงานอยู่ คุณอยู่ที่นี่ เขาอยู่ต่างประเทศ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นช่วงของ การถูกบังคับให้ไปทำหน้าที่ของตัวเองของคนทั้งคู่ และถ้าจะต้องได้กลับมาอยู่ด้วยกัน มันคือคนใดคนหนึ่งต้องสละ ไลฟ์สไตล์ สถานะชีวิตในฝั่งตัวเอง เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน รู้สึกว่ามันจะเป็นฟีลประมาณนั้นนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่แบบชอบเงียบหาย ทำไมเขาชอบเงียบหายอะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหาย ทำไมเขา ชอบเงียบหาย Queen ถือเหรียญนะคะ7ถ้วยนะคะ The Tower นะคะ แล้วก็ไพ่9ดาบนะถ้ามันเป็น third คือ third แค่นั้นไม่มีปัญหาเขาหายไปเพราะ third แต่ถ้ามันไม่ใช่เคส third party ซึ่งถ้าคุณรู้อยู่แล้วอะมันคือสถานะความสัมพันธ์ก็จะให้ทำไงก็คุณกับเขาทะเลาะกันนี่ นะเราจะให้เขาไม่หายไปได้ยังไงนะฮะ9ดาบขึ้นนะฮะจะไม่ให้เขาหายไปได้ยังไงเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องทำยังไงให้ถูกอกถูกใจคุณ นะส่วนหนึ่งพอขึ้นควีนถือเหรียญน่ะมันคือสถานะของคนสองคนอาจจะอยู่ในโหมดของต่างคนต่างคิดว่าฉันดีแล้วฉันดีพอแล้วฉันไม่ต้องปรับอะไรก็ได้ฉันเป็นอย่างนี้มันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ ก็อยู่อย่างเงี้ยก็ได้เสถียรแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วในทุกๆความสัมพันธ์มันก็ต้องมีการปรับตัวนั่นแหละแต่ต่างคนต่างไร้ซึ่งการปรับตัวจากความสัมพันธ์นี้ค่ะได้แต่คิดเอาเองทั้งคู่น้อยที่จะแบบถามกันน่ะจากความสัมพันธ์นี้นะไม่ถามนะฮะแล้วที่สำคัญนะคะพอมันเป็น The Tower ก็ชัดเจนว่ามันทะเลาะกันไปมันเลิกกันไปมันแยกกันไปมันห่างกันไป โดยที่บางทีมันก็ยังไม่ได้แบบพูดคุยเคลียร์หรืออะไรด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลก ที่ถ้าทำไมจะเงียบ นะฮะก็มันมีประเด็นกันอยู่นะอ่ะ เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นไหมคะถ้าเขาพูดว่าไงคะ มีไพ่9ดาบนะคะ มีไพ่9ดาบ มี9ดาบมี2เหรียญ มี9ดาบมี2เหรียญมี The Moon แล้วก็มีไพ่ Justice นะคะ จากหน้าไพ่พี่มีความรู้สึกว่าถ้าคนคนนี้นะ เคยขอความช่วยเหลือจากคุณนะในเรื่องของการเงินผลประโยชน์ connection อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้คุณเข้าใจได้ว่ามันคือเรื่องของผลประโยชน์อะ จริงๆเขาไม่ได้รู้สึกสบายใจเลยนะ เขาไม่ได้รู้สึกสบายใจเลยนะขึ้น The Moon ขึ้น9ดาบเนี่ยนะฮะไม่ได้รู้สึกสบายใจเลยนะคะมันทำให้เกิดความไขว้เขวและความเข้าใจผิดได้ประหนึ่งว่าเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วหลอกลวงกันนะคะ2ในโหมดของ ถ้าเป็น third party นะฮะถ้าเป็น third party เนี่ย มันก็คือ สถานะที่จะให้เล่าให้ใครฟังได้ยังไงในเมื่อมีคนของตัวเองอยู่แล้วจำเป็นต้องเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้นี่ก็เครียดจะแย่อยู่แล้วกลัวความจะแตกไม่รู้จะบริหารยังไง นะคะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นจากหน้าไพ่เนี่ย ในโหมดของความสัมพันธ์นี้เอาจริงๆ ถ้าเขาเคยขอความช่วยเหลือจากคุณหรืออะไรก็แล้วแต่คนคนนี้เขาไม่กล้าที่จะเล่าอะไรให้ฟังหรอกเพราะเขาเป็นคนที่ ถ้าเล่าคงเล่าหมดอะ ถ้าเล่าหมดมันก็จะหลุดออกไปทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี ซึ่งสิ่งที่ไม่ดีนั้นน่ะมันก็อาจจะอยู่ในโหมดของเขาเคยขอความช่วยเหลือจากคุณแล้วก็ มันก็ทำให้ภาพลักษณ์ในความสัมพันธ์มันดูไม่ดีไปด้วยพี่มีความรู้สึกงั้นนะอ่ะ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณนะคะ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณเนี่ย เด็กถ้วยค่ะ มีเด็กถือถ้วยค่ะ มีไพ่เด็ก แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ควีนถือไม้ ไม่ว่ายังไง จากที่เห็น นะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้นะคะ พี่ว่าเขาจะพยายาม คืนชีพความสัมพันธ์นะ พี่ว่าเขาจะพยายามคืนชีพความสัมพันธ์ แม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดูจบ แม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดูมีปัญหา อ๋อ ในบางคนน่ะ ที่ช่วงที่ผ่านมาถ้าเป็นในโหราศาสตร์ไทย ชาวราศีเมษกับราศีตุลนะฮะ ดาวมฤตยูย้ายออกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครก็ตามที่ช่วง 7 ปีที่ผ่านมา คนรักเลิกราหายไปในช่วง 7 ปีที่ผ่านมานะฮะ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับเข้ามาได้ ด้วยนะ บางคนเป็นลัคนาราศีอะไรอีกอย่างหนึ่งพอดีมันเป็นโหราศาสตร์ไทยอะ ช่องพี่เมย์ทำแบบตะวันตกก็นับตามวันที่ดูแล้วกันนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาได้นะ เพราะจากหน้าไพ่เนี้ย เขาจะพยายามพลิกฟื้นคืนชีพความสัมพันธ์ขึ้นมานะคะ เขาจะทำ เขาไม่อยากสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไปอะนะ อ่ะ ไปดูซิ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะ ชาวธาตุดิน ไก่เพิ่งตื่นทุกคน ขันอยู่ตรงนู้น ตื่นก่อนไก่ พี่เมย์ตื่นก่อนไก่ <laughs> 6 ถ้วย 8 เหรียญ แล้วก็ The Fool แล้วก็ไพ่7ไม้ คุณเป็นความทรงจำของเขาค่ะ คุณคืออดีตของเขาค่ะ คุณคือคนที่ ปัจจุบันคุณไม่ได้อยู่ใต้อานัตเขาแล้ว ทั้งๆที่แต่ก่อนคุณคือคนที่เดาได้ง่ายมาก แพทเทิร์นเดิมๆ เป็นคนบางท่านมีความรู้สึกเหมือนแบบดูน่าเบื่อ แต่ปัจจุบันเนี่ย คุณเป็นคนที่ ไม่ได้อยู่ในส่วนที่เขาจะทำอะไรตามใจชอบได้ แล้วก็เผลอๆบล็อกกันไปแล้วด้วย นะคะ แต่คุณเป็นคนที่เหมือนอยู่ในอดีตของเขา แล้วเขายังคงมีความทรงจำ และยังคงจำได้ ปัจจุบันคุณเหมือนคนที่แบบไปเติบโตในทิศทางของคุณแล้ว ความสัมพันธ์ที่เกินไขว่คว้านะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหนคะ ชาวธาตุดิน มีไพ่แฮงแมนนะคะ แล้วก็ โอ้ Wheel of Fortune ออกไม่ง่ายนะใบนี้ แล้วก็ไพ่ Emperor นะคะ แล้วก็ไพ่ King ถือถ้วย ถ้าเป็นไปได้นะ ตราบใดที่เขาเรียกว่าไงอะ ไม่อยากให้ใครได้คุณ ไม่อยากให้คุณได้ใคร จริงๆ ถ้าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของคุณ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ คุณก็ค้างตึงอยู่เงี้ยค่ะ <laughs> เฮ้ย คุณค้างตึงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ใช่เขาอะ ถ้าไม่ใช่เขานะ คุณก็ต้องค้างตึงอยู่อย่างเงี้ยแหละ นั่นแหละคือสิ่งที่เขาอยากให้มันเป็น นะ ให้รอเขา ให้คอยเขา นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ได้หน้าไพ่นี้ อย่าเพิ่งไปมีใครใหม่นะ มีความรู้สึกว่าเขาควรทำอะไรบ้างเนี่ยดูสิ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาใกล้ มีแนวโน้มมันทำอะไรบ้างไหมเนี่ย เด็กถือเหรียญนะคะ มีเด็กถือเหรียญ มีคิงถือไม้ค่ะ แล้วก็ไพ่ 8ดาบ อันนี้คือไพ่ที่หล่นลงมาด้วย และ3ถ้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลาใกล้พี่ว่าเขาจะหาวิธีหาแนวทางนะฮะ ในการที่จะ take action ในความสัมพันธ์นี้ หาออกได้ออกไม่ได้ก็ว่ากันไปอีกทีนึง แต่คิดว่าจะทำ นะ ในการเพื่อที่จะได้กลับเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ฉันเพื่อนกันก่อนก็ดีอะสถานะเดิมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหวังว่าคุณจะยังเมตตาและยังมีใจให้เขาอยู่บ้าง นะคะ ด้วยความคาดหวังนะเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะชาวธาตุดินคนคนนี้นะฮะ คนคนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ขอไพ่หน่อยนะฮะ คนคนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ มีไพ่4ถ้วยนะฮะ มี4ถ้วย มี6ดาบนะฮะ แล้วก็ไพ่7ถ้วย แล้วก็ไพ่7ดาบ เหมือนตัวเขาเองแทบไม่อยากจะเชื่อว่าความรักความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ มันจะออกมาในรูปแบบนี้ได้นะคะ มันจะออกมาในรูปแบบที่ ต่างคนต่างเพิกเฉยต่อกัน หันหลังใส่กันนะคะ ไพ่6ดาบนะคะ เดินหน้าไปในทิศทางของตัวเอง จินตนาการไม่ถูกเลยจริงๆว่าปัจจุบันเราอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้ยังไง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีอะไรก็พูดคุยสื่อสารกันตลอด แต่มันกลายเป็นปัจจุบันความสัมพันธ์นี้คือความสัมพันธ์ในจินตนาการไปแล้วอะ อยากรู้อะไรก็นึกๆเอาแล้วกัน ไปคิดเอาเอง ไปนึกเอาเอง หรือใช้วิธีไปส่องไปมองเอาเอง ถ้ามันยังส่องยังมองกันได้นะ แต่ไม่ถามอะแต่ไม่มีการ direct message หรืออะไรมานั่งถามกันมาพูดมาคุยซึ่งกันและกัน มันกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ฟีลประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ไปดูสิ ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ ให้ความรักของชาวธาตุดินค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ ขอไพ่หน่อย เนี่ย ไพ่โลกส่วนตัว ชัดเจนเลย เห็นป่ะ สองคนหันหลังให้กัน นะคะ คนโสดนะคะบางทีคนในโลกออนไลน์อาจจะเป็นได้แค่พี่น้องนะคะในส่วนของคนมีคู่ลืมใครไปหรือเปล่าเห็นไหมฮะแม้ตัวอยู่ใกล้แต่ใจ ห่างๆนะคะงานออนไลน์นะคะหรืองานที่ทำคนเดียวทำแล้วจะรุ่งพุ่งแรงในส่วนของเงินค่ะทั้งรายรับและรายจ่ายจะมาจากทางออนไลน์สุขภาพปัญหาทางดวงตาและการพักผ่อนนะฮะเคล็ดลับวางมือถือก่อน3 ทุ่มนะฮะวางมือถือก่อน3 ทุ่มหนุนหมอนนุ่มๆแล้วหลับตานะฮะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ลืมกันไปหรือเปล่าต่างคนต่างอยู่ในโหมดหันหลังให้กันแบบนี้ นะฮะเห็นไหมเนี่ย โอเคหันหลังให้กันแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ก็เช่นกัน นะจริงๆมีความรักให้กันแต่คุณลืมเขาไปหรือเปล่านะเป็นกำลังใจให้ค่ะโอเคจบไปแล้วสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนหลังของชาวธาตุดินนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ